ครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มีรถไถเข้ามาใหม่นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถขนาด ห้าสิบ แรงนะครับ เป็นตัวโฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในศูนย์นะครับ รถเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับเนี่ยฝากระโปรงก็จะมีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับไม่ได้ทำสีนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ คันนี้รถปี หกสาม นะครับ ไมล์อยู่ เก้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดใบดันสีเดิมนะครับ พวก เอ่อ mark จากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ คานด้านคานใบดันด้านล่างนะครับ สีเดิม รถเป็นรถไล่นะครับ ยางหน้านะครับประมาณนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ ดอกก็ยังเหลือๆอยู่ ยางหลังก็ดอกเต็มนะครับ เหลือๆเลยนะครับ เป็นยางติดรถนะครับ ติดรถใหม่มาเลย กระทะล้อสีเดิม ห้องโดยสารเบาะเดิมนะครับ พวกแผ่นหลังเบาะอะไรพวกนี้ก็ <coughs> มีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่รถก็ถือว่า สภาพภายนอกก็ยังถือว่าสวยนะครับ ไม่ได้มีแตกมีหักอะไรนะครับ ด้านท้ายเดิมนะครับ ซีลล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ พวก mark นะครับ ตาม หัวน็อตอะไรต่างๆ พวกนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายยังไม่เคยแกะ คือรถเป็นรถไล่สีเดิมก็จะดูง่ายนะครับ รถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ ยางเยิงแล้วก็ยังดูดีนะครับ ดูเต็มดีนะครับ รถก็ถือว่าใช้งานยังไม่เยอะนะครับ เก้าร้อย กว่าชั่วโมง พวกชุดควบคุมไฮดรอลิกไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับ พวกนี้ก็เดิมๆทั้งหมดนะครับ ก้านเบรกอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ยังอยู่ครบ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับ เดิมไม่มีเสียรูปนะครับ ด้านนี้ก็ ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลนะครับ ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ น้ำปกติไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ เนี่ยพวก mark จากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบหมดนะครับ เดิมๆเลยแห้งๆนะครับ สีเดิมๆนะครับรถไม่เคยแกะนะครับ ตั้งแต่ปั๊มน้ำหัวฉีดอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะ พวกกรองอากาศ พวกชุด พลาสติกครอบหม้อน้ำนะครับ เดิมๆหมดนะครับ ฝาครอบวาล์วเดิมนะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ห้องเครื่องสวย เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ ระบบไฮดรอลิกก็ทำงานปกตินะครับ หน้าหลัง น้ำหนักพวงมาลัยปกตินะครับ ไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกตินะครับ แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ ก็โฉมปัจจุบันนะครับ ที่ขายอยู่ในศูนย์ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ผานพวนช้างนะครับ รถปีหกสามไมล์เก้าร้อยชั่วโมงนะครับ ใบดันผานพวน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อม แล้วเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เปลี่ยนกรองให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทางร้านทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าเกิดไม่ไกลมาก ราคานี้ส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิด ไกลมากๆเหนือ สุดใต้สุดอะไรเงี้ยอาจจะมีค่าขนส่งเพิ่มไปนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็โทรมาคุยกันได้นะครับ อ่าเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ